สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เซียนอีสานมักม่วน มารอต่อ หามีหมาน
เดี๋ยวไปทายเอาหั่งกันดีแบบเมื่อ
ไปไวมาไวน่าจะอยู่ไกลอยู่ครับห้างนี้
สี่ร้อยเมตรไปกลับ
หืมอุ้ย จะไปปานนั้นอยู่บ่
ไปกลับร้อยสองร้อยดิ
โอ้ไปกลับก็สองร้อย นี่ครับ ร่างกันกาตะกะแตน เบิ่งแล้ว น่าจะอยู่บ่ไกลนี่ครับ มันไปไวมาไวไหม ฟึบปั๊บคราวเดียว เอาหามีมัน สิได้เห็นหั่งมันนี่หรอกครับพี่น้อง
โอ้ยเก้งซีรี
ไม่ได้จังไรอันนี้อยู่ เช่นกัน
เตียนตัว
แตนตอด
โอ้ย ยัง
ย่างก็ว่าจะมารอตัวแตนตอด มีมันนะดิ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ครับนี่ครับ ไปแล้วไปแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งใหญ่ขาดสายตา นี่ครับทางมาครับ มาเขาปองนี่นะครับ คาดการว่าน่าจะอยู่ในสวนยางนี่ครับ สักครู่เดี๋ยวสีน้ำก่อนเบิ่งครับ ตอนนี้กำลังลัดทางอยู่ <laughs> จากจุดหล่อครับ ประมาณร้อยเมตร เขาคลองนี่ มาแล้ววะ นำไปเบิ่งห้างมันครับ นำมาพอแล้วครับพี่น้อง โอ้ยโคกยาง <laughs> โคกยางครับ ห้างโมใหญ่ไปเลยครับ ฟังหน่อยซ้ำเอาไปเลี้ยงพอดีครับพี่น้อง
เอาอยากเสียเหลือเกิน
แต่ว่าส่งเสียวยากเนี่ยอยู่ครับมันต้นยางมันต้นหน่อยครับ
อยากขึ้นอยู่
<laughs> สูงนำ ครับ จากต้นนี้ครับขึ้นไป พูนวันห้างต่อครับ โอ้ย งานหยาบไปงานนี้
มาแล้วกัน
นี่ครับ รังต่อครับรังต่อ หนึ่งแต้มครับวันนี้หนึ่งแต้ม สูงครับสูง
มาแล้ววะ
ผ่านไปครับมันๆครับ
ผู้เห็นเขาหั่งของโคนเขา